และนี่คือปัญหาที่คุณต้องเจอนะครับ ถ้าหากคุณคิดจะลงทุนอพาร์ตเมนต์ หากคุณคิดจะลงทุนอพาร์ตเมนต์นะครับ ปัญหาหลักๆที่คุณจะต้องเจอเนี่ย มันก็จะแบ่งไปด้วยกันสองอย่าง อย่างแรกคือปัญหาเรื่องการซ่อมแซมครับ อย่างที่สองคือปัญหาเรื่องคน ปัญหาเรื่องการซ่อมแซมเนี่ย มันก็จะมีแบ่งเป็นสองอย่างนะครับ ก็คือการซ่อมแซมเล็กกับการซ่อมแซมใหญ่ นะครับ การซ่อมแซมเล็กเนี่ย เช่นอะไรครับ สายชำระของห้องครับ ขาดนะครับ หลอดไฟไม่ติด ประตูพัง น้ำไม่ไหล พวกนี้เนี่ยคือคุณก็ใช้ช่างในการแก้ไขปัญหาได้ แต่หลายๆคนเนี่ยที่เวลาเจอปัญหาพวกนี้เราจะปวดหัว ก็คือคุณไม่เตรียมพร้อม หรือคุณมีเบอร์ช่างน้อยเกินไป ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีสต็อกพวกสายชำระ สต็อกพวกก๊อกน้ำ สต็อกพวกฝักบัวไว้ หรือว่าคุณมีสต็อกหลอดไฟ คุณมีเบอร์ช่างเตรียมไว้มากกว่า สาม เบอร์ เวลามีปัญหาคุณประสานงานให้คนดูแลคุณโทรเรียกช่างมาแก้ไขปัญหาให้คุณอันเนี้ยมันก็สามารถที่จะเป็นปัญหาที่แก้ไขได้และไม่ปวดหัว ถ้าหากเป็นงานซ่อมแซมใหญ่ งานซ่อมแซมใหญ่เช่นอะไรครับ เช่นน้ำรั่วครับ บนหลังคาห้องมุมน้ำรั่วปัญหาแก้ไม่จบสักที อันนี้คือคุณก็จะต้องยอมลงทุนนะครับ ที่จะจ้างช่างมีฝีมือนิดนึง เพื่อที่จะมาจัดการแก้ไขปัญหาของคุณนะครับ เพราะผมเห็นหลายๆตึกเลยนะ ที่มีปัญหาเรื่องน้ำรั่ว จะแก้กี่รอบก็แก้ไม่จบ เป็นเพราะเขาแก้ที่ปลายเหตุ รั่วตรงไหนอุดตรงนั้นนะครับ อาจจะไม่เข้าใจถึงปัญหาจริงๆ คุณอาจจะใช้ช่างที่จ้างราคาไม่แพง เขาอาจจะไม่ได้มีความชำนาญในการแก้ไขปัญหาตรงจุดพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาปัญหาพวกนี้มาปุ๊บเนี่ยเวลาซ่อมได้มันก็มีปัญหาอีก ปัญหางานซ่อมแซมใหญ่อาจจะมีพวกโครงสร้างมีปัญหา ซึ่งมันก็มักไม่ค่อยเกิด ถ้าในการก่อสร้างเนี่ยมันได้มาตรฐาน ซึ่งส่วนมากเนี่ยคนที่ก่อสร้างตึกเนี่ยมันจะต้องมีพวกวิศวกรรับรองอยู่แล้วมันก็สามารถที่จะจัดการแก้ไขได้นะฮะ งานซ่อมแซมในเรื่องของระบบท่อประปาแตกไฟฟ้ามีปัญหาในตึกไฟฟ้ารั่ว สิ่งที่คุณจะแก้ไขได้นะคุณก็ต้องมีเบอร์ช่างประปา เบอร์ช่างไฟฟ้าไว้อาจจะมีมากกว่าสัก สองสาม เบอร์ เพื่อที่เวลามีปัญหาเนี่ยคุณเรียกเขาเข้ามาแก้ไขงานเนี่ยมันก็จะสามารถแก้ไขได้ ปัญหางานซ่อมเนี่ยเป็นปัญหาที่ถ้าคุณติดต่อช่างได้ช่างก็จะมาแก้ปัญหาให้คุณ มันอยู่ที่ว่าช่างจะมาเร็วมาช้าขึ้นอยู่กับคุณมีสำรองเบอร์ติดต่อแล้วก็มีการเตรียมพร้อมไว้มากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งที่ปวดหัวมากๆเนี่ยในเรื่องของการบริหารอพาร์ตเมนต์นะครับก็คือปัญหาเรื่องคน ปัญหาเรื่องคนเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ พนักงานโกงครับ ตัวอย่างเช่น คุณบริหารอยู่ดีๆ พนักงานคุณลาออกกระทันหัน คุณต้องเข้าไปดูแลเองทำทุกอย่างเอง หาคนไม่ทัน มันก็จะมีรอยต่อ ปัญหาพวกนี้มันก็จะเกิดขึ้นได้ และคุณก็สามารถป้องกันมันได้เช่นกัน อย่างเช่น ถ้าพนักงานโกงเขาโกงเพราะอะไรล่ะครับ คือคุณอาจจะปล่อยมากเกินไปหรือเปล่า คุณอาจจะให้พนักงานเนี่ยรับเงินสดในตึกตึกนั้นเนี่ยมากเกินไป สัดส่วนการจ่ายเงินสดเนี่ยอาจจะสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่ารายรับเนี่ย สองแสน บาทนะครับ คนโอนเงินเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายเงินสด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สองแสน ก็ตีเป็นเงิน แสนหก คุณปล่อยให้พนักงานรับเงินแสนหกทุกเดือนทุกเดือนครับ โดยที่คุณไม่ได้เข้าไปจัดการ ไม่ได้เข้าไป วางระบบตรงส่วนนี้เนี่ยโอกาสที่จะเกิดปัญหาพวกนี้มันก็มีสูงครับถ้าเกิดคุณสามารถที่จะวางระบบการแก้ไขได้คุณเปลี่ยนสัดส่วนครับการเก็บเงินสดเป็นการโอนเงินหรือไม่ถ้าเกิดว่าในช่วงแรกเนี่ยคุณยังเปลี่ยนมันได้ไม่ดีมากนะคุณก็ควรจะต้องจัดเวลามาเก็บเองในทุกๆต้นเดือนมันก็จะลดปัญหาพวกนี้ได้ปัญหาพนักงานลาออกนะครับคือมันก็จะมีเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณอาจจะมีบอกไว้นะครับว่าให้แจ้งล่วงหน้าแต่บางทีถ้าคนจะออกกระทันหันคุณก็อาจจะจูงใจนะครับด้วยการที่เอออยู่ต่ออีกสักเดือนนึงเดี๋ยวให้ช่วยหาคนมาดูแลแทนนะครับเดี๋ยวให้พิเศษก่อนที่จะออกอันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะพอแก้ปัญหาได้หรือไม่คุณอาจจะมีการเตรียมหาคนสำรองไว้ก่อนปกติถ้าคนจะออกเนี่ยคือผมมองว่าเขาก็จะมีสัญญาณที่จะบอกคุณอยู่แล้วแหละถ้าเกิดเขาเริ่มทำงานไม่โอเคนะฮะดูแลตึกไม่ดีคุณรู้ปัญหาไว้ก่อนคุณอาจจะหาคนเตรียมสำรองไว้หรือไม่คุณก็อาจจะคุยกับเขาว่าเออมีปัญหาอะไรส่วนตัวหรือเปล่าก็สามารถที่จะลดปัญหาในส่วนที่คนออกกระทันหันได้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องคนก็คือคนเช่าไม่จ่ายค่าเช่าซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคือสัดส่วนการที่คนเช่าเนี่ยจ่ายเลทหรือไม่จ่ายค่าเช่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นสัดส่วนที่เยอะจากการที่ผมลองสำรวจหลายๆตึกมาก็อาจจะมีบ้างถ้าเกิดเขามีการแจ้งล่วงหน้ามีการอะไรพวกนี้ก็เข้าใจกันได้ถ้าเขาไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าอยู่ดีๆก็จ่ายเลทเลยเนี่ยมันก็อาจจะป้องกันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณก็อาจจะสกรีนในเบื้องต้นก่อนได้หรือไม่ถ้าเขาจ่ายเลทจริงๆหรือไม่จ่ายจริงๆเป็นระยะเวลาเดือนสองเดือนสามเดือนนะครับคุณก็อาจจะมีมาตรการมีการคุยพูดคุยกับเขาอาจจะมีการให้เขาออกอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถามว่าปัญหาพวกนี้มันสามารถแก้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันก็ไม่มีปัญหาไหนที่แก้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเจอบ้างมันก็เหมือนเหมือนกับหลายธุรกิจนะครับที่ทำมันก็มีปัญหาเรื่องคนมันก็เป็นเรื่องปกติก็ไม่อยากให้ไปมองว่าเออมันเป็นปัญหาที่ใหญ่เนอะเหตุผลที่ไม่กระโดดเข้ามาในธุรกิจนี้เป็นเพราะว่าเออแบบมันก็อาจจะมีคนไม่จ่ายค่าเช่ามีอะไรซึ่งมันไม่จำเป็นต้องเป็นอพาร์ตเมนต์ครับคุณซื้อคอนโดปล่อยเช่าคุณซื้อทาวน์เฮาส์ปล่อยเช่าคุณซื้อบ้านปล่อยเช่าคุณซื้อตึกอาคารพาณิชย์ปล่อยเช่าการที่คนไม่จ่ายค่าเช่ามันก็มีปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นความเสี่ยงที่คุณก็ควรจะต้องยอมรับมันให้ได้แต่ก็พยายามที่จะลดความเสี่ยงนั้นให้มากที่สุดเพราะว่าในหอพักเนี่ยคุณอาจจะมีห้าสิบห้องอาจจะมีไม่จ่ายช้าไม่จ่ายสักห้าห้องเจ็ดห้องก็อาจจะเป็นไปได้ หรือไม่นะครับคนในตึกก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการทะเลาะกันอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนนะครับปัญหาคนทะเลาะกันเนี่ยมันก็จะมีสาเหตุสาเหตุที่คนอยู่รวมกันทะเลาะกันเนี่ยมันก็มีไม่กี่สาเหตุครับสาเหตุส่วนใหญ่ก็คือมาจากการที่ห้องข้างๆเนี่ยรบกวนอีกห้องหนึ่งเป็นระยะเวลานานวิธีการแก้คุณจะแก้ยังไงคุณก็จะต้องมีช่องทางในการติดต่อให้สามารถที่จะแจ้งมาที่คุณได้โดยตรงหรือไม่แจ้งมาที่ผู้จัดการตึกได้โดยตรงถ้าตึกคุณมีผู้จัดการนะครับเกิดเป็นกรณีที่ตึกไซส์ใหญ่นะครับให้แจ้งโดยตรงพอคุณทราบปัญหาคุณก็จะลงไปแก้ไขมันก่อนลงไปพูดคุยก่อนครับตักเตือนก่อนถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมฮะคุณก็เชิญออกมันก็อาจจะต้องมีมาตรการในเรื่องของความเด็ดขาดเพื่อที่จะป้องกันปัญหาให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดการที่คุณมีตู้แดงครับก็จะทำให้ค เวลาที่มีปัญหาคุณก็สามารถติดต่อตำรวจให้มาช่วยเหลือคุณได้การติดตู้แดงก็จ่ายหลักพันต่อเดือนปัญหาพวกนี้มันอาจจะไม่ได้มีบ่อยแต่มีทีเนี่ยบางทีก็ปวดหัวบางทีคนทะเลาะกันหนักๆเนี่ยถึงขั้นลงไม้ลงมือกันก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีการเตรียมการมีการป้องกันไว้ก่อนทำให้ช่องทางการติดต่อในการแจ้งเรื่องร้องเรียนเนี่ยลูกบ้านเนี่ยสามารถแจ้งคุณได้โดยตรงหรือแจ้งผู้จัดการตึกคุณได้มันก็จะลดปัญหาการปะทะกันระหว่างคนเช่าลงหรือไม่มาตรการการที่คุณรับคนเช่าเนี่ยคุณมีการใส่ในสัญญา มีการแจ้งไว้ล่วงหน้าว่าข้อห้ามอะไรที่ห้ามทำบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าคุณชัดเจนตรงนี้ปัญหามันก็จะลดลงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำธุรกิจนะครับในเรื่องอพาร์ตเมนต์เนี่ยปัญหาเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ทางแก้ไขมันก็มีเช่นกันถ้าเกิดคุณเตรียมการแก้ไขปัญหาไว้ก่อนปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็จะเบาบางลงและในการบริหารอพาร์ตเมนต์นะครับก็จะทำให้คุณบริหารได้อย่างสนุกมากขึ้นในแต่ละเดือนนะครับคุณก็จะปวดหัวน้อยลงถ้าหากใครครับที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอพาร์ตเมนต์การบริหารอพาร์ตเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ สำหรับวันนี้ผมโมจาก Thai Property Investor ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ